วันนี้เราจะมา ทำม้าก้านกล้วย เล่นกันนะครับ อันดับแรก ก้านกล้วย
วิธีทำค่อยนะ ชึบ อันนี้คือหูมัน เลาะไปยาวๆหูมันก็จะยาว แต่ระวังมือนะอันนี้เด็กเล่นไม่ได้ครับต้องให้ผู้ใหญ่ เป็นคนทำให้นะเพราะมีดมันคมมาก เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกันแล้วม้าก้านกล้วย นี่ปึ๊บแล้วก็หักมาทางนี้นะ ปึ๊บ นี่ โอ้ยเห็นไหมเริ่มเป็น เริ่มเป็นรูปไม้ยัง แล้วเราก็ใช้ไม้เสียบเข้าไปทางนี้เลย ปึ๊บ อ่า เป็นไม้ยังเป็นไม้ยัง นี่ก็จะออกมาลักษณะนี้นะนี่
ม้าก้านกล้วยแล้วครับ เราจะมาดูว่าแล้ววิ่งอย่างไร ครับ
ทำไงเออ เร็วลุย นักรบนักรบ เร็วลุย ปาว่านี่เป็นจิงโจ้มากกว่านะไม่ใช่มาร์กเนี่ย โอ้ let's go มามาแล้วลุย ลุยข้าศึกมาแล้วลุย
เย้ ไม่รู้ไม่รู้เราได้